กฐินสามัคคีนะคะ วัดท่าพระเจริญพจน์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมบูชาธรรม 78 ปี หลวงพ่อธัมมชโยด้วยการน้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ณ วัดท่าพระเจริญพจน์ ตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยผู้แทนศิษยานุศิษย์กล่าวคำถวายพระกฐินเป็นภาษาบาลี ได้แก่กัลยาณมิตรสุกัญญาแสวงทรัพย์ ส่วนกัลยาณมิตรเทพธีรธรรมแสวงทรัพย์นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาไทยค่ะ พร้อมกันนี้ทุกท่านได้น้อมถวายปัจจัยร่วมบุญกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยจิตที่เลื่อมใส เพราะงานบุญทอดกฐินสามัคคีเป็นมหากาลทาน และมหากุศล ซึ่งเกิดขึ้นจากการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของยอดกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะที่ต้องการจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อย่างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ